สวัสดีครับ ผม
บอกเสียงดังๆ
เทพศิริ สิงห์บ้านหาด เกษตรตำบลโนนทัน มื้อนี้มายามพี่อำพร ซึ่งเป็นเกษตรกรของตำบลโนนทัน ซึ่งปลูกผักกะหล่ำพี่อำพร ไอ้ปลูกผักกะหล่ำนี่มาโดนปานใดแล้วครับ
โอ้ย 10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปี
15 ปี
15 ปีพันธุ์นี่เป็นพันธุ์อิหยังก่อนนี่
ลูกโลกกา
พันธุ์หนักคือพันธุ์เบาเนาะ
พันหนักครับ
พันธุ์หนักเนาะ
ลูกโลกเบอร์ 1
ลูกนกเบอร์หนึ่งปลูกเริ่มปลูกวันที่เท่าไหร่นี่ครับแปลง
วันที่ 7 เดือนธันวาถึง
อืม
เดือนธันวาล่ะ
ครับ
นี่หนามองกล้องเนี่ย
วันที่ 7 เดือน
เดือนธันวา
ธันวา บัดนี้เฮาเอา
เก็บเกี่ยวนี่ เดือนกุมภาวันที่ 7
7 กุมภาเริ่ม
ครับ
สิเก็บเนาะ
เริ่มที่เก็บ
เออบัดนี้การให้น้ำเฮาใช้น้ำอิหยังให้แบบใดนี่ครับ
ก็หดใส่ยางนะครับ
ใช้ยาง
ครับ
น้ำนี่เป็นน้ำใต้ดินเนาะ
น้ำใต้ดิน
ครับ โดยใช้ซัมเมอร์ชุดขึ้นมา
ครับ
แล้วนอกจากการปลูกนี้มีการปลูกข้าวโพดนำ
บาดนี้จักมื้อเฮาให้น้ำเทื่อหนึ่งนี่ครับ
3 มื้อครับ
สามมื้อต่อเทื่อเนาะ
3 มื้อต่อเที่ย
ครับให้แบบเปียกเลยเนาะ
ให้มันเปียกเปียกก็ได้บ่เปียกก็ได้แต่ว่าคันมันเปียกนี่เราสิได้ไปหดเขาสิหดดูเดะครับคันบ่เปียก
อืม
สิ2 มื้อต่อเที่ยคันบ่เปียกอะ
ครับ
คันเปียกนี่ก็3 มื้อต่อเที่ย
บัดนี้ส่วนโรคแมลงของเรามีบ่
บ่ค่อยมีครับผมเพราะมันหนาวมันบ่มีค่อยมีครับมันสำบายแหน่หน่อยหนึ่ง
ปีนี้มันง่ายกว่าซุปีเนาะ
มันง่ายกว่าซุปีครับปีกายนี่โว้ยเบิ่งบ่ได้
อืม ครับส่วนใหญ่แล้วเราใช้
ใช้ฟอร์แบตครับ
ฟอร์แปดครับ
ใช้ฟอร์แบต
อ้าวเขาได้ยินว่ามีการปลูกข้าวโพดนำ
เออ
พาไปเบิ่งแปลงข้าวโพดนำ
บัดนี้ ในที่ของเรามีนอกจากกะหล่ำแล้วก็มี
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ครับ
ครับ
ถามไปนำทางนำแหน่
ไปน่ะย่าง
ไอ้พวกนี้คือเฮ็ดตอนหลังฤดูกาลเก็บนาแม่นบ่คะเก็บเกี่ยวข้าวแล้วแม่นบ่ครับ
เอาไป
เอาป๋านั่นล่ะถาม
เอ้าก็แม่น ก็ถามว่า
ครับ ไอ้หลังจากเราเกี่ยวข้าวเดือนพฤศจิกาแล้วเนาะ
ครับ
หลังจากเราเกี่ยวข้าวแล้วเราก็มาเตรียมแปลงไว้บ่
เตรียมแปลงจุ
ครับ
ดตอฟางก่อนจุดฟางแล้วมาเตรียมแปลงแล้วก็มาไถ
ไถจักเทื่อเนาะนี่เนาะ
ไถสองเที่ย
เอานี่คือแปลงอันที่กำลังเริ่มปลูกครับอันนี้กำลังเริ่มอันนี้แล้วว่าอธิบายไปตัวเนาะ
อันนี้มันนี่สินั่นแล้วเนี่ยสิใส่ปุ๋ยเอาหัวแล้ว
อืมมันเริ่มสิฮ้อแล้วเนาะ
เริ่มสิห่อแล้ว
แปลกไปปลูกแปลงพุ่นก่อนแล้วจะมาแปลงนี้
ครับปลูกแปลงพุ่นแล้วก็มาปลูกแปลงนี้พุ่นอันพุ่นกำลังสิเป็นสาวนั่น
อืม โอ้มีสามรุ่นเนาะ
มี3 รุ่น
ครับ
มี3รุ่น
ออกตรงนี้
ส่วน ไอ้หลังจากเขาเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็
ไถ
ไถตากดินไว้แม่นบ่
ตากดินไว้ครับ
เพื่อสิลงข้าวต่อไป
เพื่อสิลงข้าวต่อไป
อืม
คันบ่ไถบ่ได้ หญ้าขึ้น
อืม
อืม
บัดนี้อันรุ่นสุดท้ายนี่ปลูก วันที่เท่าไหร่นี่
14 เดือน มกราถึง
อันนี้แหละครับปลูกอันนี้ปะประมาณนี้
14 มกรา
อันนี้เพิ่งลงยาอิหยังก็บอก
โอ้แม่น14เดี๋ยวนี้เดือนมกราเนาะวันที่14มกราแล้วเนี่ย
ครับ
อันนี้รุ่นใด
รุ่นสุดท้ายเนี่ย
รุ่นที่สาม
รุ่นที่3เนี่ย
กำลังให้ปุ๋ยต้น
กำลังให้ปุ๋ยผมให้ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำ ให้เมื่อวานน่ะปุ๋ยแต่ว่าท่านได้หดน้ำมัน ใส่ยามันสิเทื่อ
อืม แสดงว่าปีนี้โรคแมลงบ่หลาย
โรคบ่แรงบ่หลาย วันนี้ไปเล่นข้าวโพดพุ่นเด้บัดน่ะ ออกจากนี่ไปเล่นข้าวโพดเด้บัดน่ะมันบ่ใส่กะหล่ำเล่นข้าวโพด
เบิ่งเนี่ยอันนี้คือแปลงข้าวโพดไปที่นี่
มันบ่ ฮะ
อันนี้คือแปลงข้าวโพดอ่ะ
แม่น
ค่ะ
ข้าวโพดปลอม
<laughs> ไม่เบา
นี่ตัวผู้
อ๋อมีสองแปลงแปลงตัวผู้
ครับ ครับ
อันนี้ก็ตัวผู้คือกันบ่นี่
ตัวนี้ผมจะว่าฟัง นี่ตัวผู้ ตัวผู้แปลงหนึ่งบ่
อ๋อ
นับกันหนึ่งนี่ตัวผู้นับหนึ่งตัวแม่นี่หนึ่งสองสามสี่
สี่
สี่แปลงแล้วมาตัวผู้อีก
ว่าตัวผู้อีก
ครับ สี่แปลงแล้วมาตัวผู้อีกสี่แปลงมาตัวผู้อีก
อื ม
บัดเวลานั้นเขาจะได้ถอดยอดตัวแม่ออก บัดเวลาตัวผู้มันออกดอกแล้ว
ครับ
ถอดยอดตัวแม่ออกแล้วมันก็จะผสมพันธุ์กัน
ผสมพันธุ์โดยบ่ต้องใช้คน
บ่ใส่คน
ใช้ลม
ใส่ลมปลิวอย่างเดียว รุ่นนี้เฮ็ดง่ายกว่ารุ่นแรก รุ่นแรกเฮ็ดยาก
ผู้ใดแนะนำให้เฮ็ดแบบที่นี่
เขา
เว้าไป
หัวหน้าเขามาจาก
ของบริษัทแม่นบ่
ของบริษัทของมอนแซนโตติ
ป๋าน่ะถามนึกว่าได้ถาม
มอนแซนโตของมอน
<laughs> รู้สึกไง
ของมอนซานโต
ครับ มาจากหนองคาย หัวหน้าเขาพามาจากหนองคาย
บัดนี้
แต่ว่าสายอยู่กับบ้านนี่ล่ะ
คาดว่า ผลผลิตสิได้หลายปานใดนี่ข้าวโพด ทั้งหมดนี่
มันก็กะบ่ถูกแล้วคันแม่น
ประมาณคิดว่าเอา
อาจสิบ่ได้อยู่ดี7-8 ตันอยู่ติ
7-8 ตัน
ครับคันแม่นตัวแม่นี่ฝักใหญ่เดะเนี่ย
บัดนี้เขาประกันให้เรา
14 บาท
กิโล14 บาท
ครับ
ตันละ 1,400เนาะ
ตันละหมื่นตันละ14,000
เออตันละ14,000
ครับ คันผู้ใดเฮ็ดเกิน800
โอ้
กิโลขึ้นไปหั้น คันนี่ระดับ500 กิโลเดะเนี่ย
ครับ
คันระดับกลายขึ้นไปหั้นฮอด800นั่นเขาสิให้17 บาท
17 บาท
ครับ ตันละ 17,000มีสองคันสองราคานะ
อืม
เขาเอิ้นเบี้ยขยันเราว่าซั่น
อื
แต่ว่าปุ๋ยเบิดไปแล้ว 5 สอบแล้ว ปุ๋ยอะ
อัน
สิได้ซื้อเพิ่มอีก
บัดนี้อันเฮาให้น้ำ
อาทิตย์ละเที่ยครับ
อาทิตย์ละเที่ย
ครับ อาทิตย์ละเที่ย
ใส่น้ำบ่หลาย
ใส่น้ำร่องเลย ปู
พอเต็มร่องแล้วครับพอ
ใส่ยาง ครับ เต็มร่องก็ง่าย เต็มร่องก็ง่าย
นี่ถ้าอยากผู้ใดอยากศึกษาดูงานอยากนั่น
โอ้ สิไปที่ไหว
อำเภอเกษตร
ครับ ไอ้ถ้าพี่น้องเฮาสนใจบ่ว่าเกษตรกรข้างเคียงบ่ว่าตำบลอื่นบ่ว่าบ้านอื่นเพิ่นอยากมาเบิ่งงานยินดีแม่นบ่ให้คำแนะนำเพิ่น
ครับคำแนะนำแต่ว่าครับปีแรกเด้อผมก็ปลูกปีแรกก็ไป
ครับ บ่ว่าเรื่องกะหล่ำบ่ว่าเรื่องข้าวโพด
ครับ
แต่กะหล่ำนี่เป็นเซียนแล้วแม่นบ่
เป็นเช่นแล้วครับ
เอา
แต่ว่าข้าวโพดนี่เขาก็คือปีแรกก็ไป
เบอร์โทรศึกษาดูงาน
ไอ้ครับสำหรับไอ้กะหล่ำนี่ พ่อค้ามาเบิ่งจักเทื่อยัง
อยู่กับบ้าน
พ่อค้ากับบ้าน
ครับพ่อค้าคนกลางอยู่กับบ้าน
บ่ยากไปหาตลาดยาก
บ่ไปยากเขามาหาเองเลย
เขามาหาเองเลย
รถมาจอดปั๊บมาเลย
ครับ
คันพ่อค้าคนกลางมาเขา
ต้องการศึกษาดูงานเบอร์โทรพร้อม
บาดนี้
ไม่มี เบอร์โทร
โทรศัพท์บ่มีเลยติ
เบอร์โทรอยู่กับภรรเมีย
บ่เบอร์โทรแหมเฮาแหม
เบอร์โทรจำบ่ได้เลย
เบอร์โทรต่อสำนักงานก็ได้
ครับ
นำผู้ใหญ่บ้านมีอยู่น่ะเบอร์น่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ ถ้า เกษตรกรที่สนใจที่มาศึกษาเบิ่งงานณ จุดนี้ บ่ว่ากะหล่ำปีบ่ว่าผักบ่ว่าพริก เชิญ มาศึกษามาเบิ่งงานได้
ครับ
ที่บ้านเปือยหมู่ 5ตำบลโนนทันอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นหรือสิโทรศัพท์มาสำนักงานเกษตรอำเภอก็ได้ครับ 043-294003 ครับ
หรือเปิดเบิ่งเว็บไซต์ของสำนักงานก็ได้
ยินดีตลอดครับ ครับ ให้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอรับใช้อิหยังก็โทรมาเลยครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอ
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทั้ง พี่อำพรเรา ซึ่งเป็นเจ้าของแปลงซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ ครับผม
ครับ